ตอนที่ สามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด โดนหาที่ตาย เฟิงจิวใช้มือข้างหนึ่งรองศีรษะมองฟั่นหลินปรุงโอสถอยู่ตรงนั้นพลางชี้แนะเขาว่าใช้เลือกสมุนไพรอย่างไรใช้สมุนไพรอย่างไรและนำมาผสมกันอย่างไร นางรับน้ำที่ฉินซินยกมาให้แล้วดื่มคำหนึ่งจากนั้นกวาดสายตามองบนเรือก่อนเลิกคิ้วถามว่าเหตุใดลัวอียังไม่กลับมาอีกได้ยินนางถามทุกคนจึงค่อยนึกขึ้นได้ว่าผ่านไปตั้งนานแล้วลัวอีที่ลงไปในป่านั้นยังไม่กลับมาทันใดนั้นตู้ฟานจึงพูดขึ้นว่าข้าจะลงไปดูหน่อยข้าจะไปกับเจ้าด้วยเว่ยเฟิงกล่าวจากนั้นเหาะจากเขตอาคมเรือเหาะแล้วมุ่งหน้าลงไปป่าข้างล่างข้างล่างนั้นลัวอีลงไปแล้วกลับหากรงเล็บอินทรีคู่นั้นไม่พบเห็นแต่บนพื้นมีรอยเลือดจึงตามรอยเลือดไปเห็นกลุ่มทหารรับจ้างกำลังนั่งล้อมรอบกองไฟในป่าพูดคุยและดื่มสุรากันพวกเจ้านำกรงเล็บอินทรีของข้าไปหรือเขายืนถามอยู่ไม่ไกลสายตาทอดมองรอยเลือดบนพื้นข้างๆคนผู้หนึ่งที่กำลังนั่งอยู่มีสิ่งของบางอย่างถูกห่อไว้ด้วยผ้าสีดำรูปร่างของมันปรากฏให้เห็นลางๆดูเหมือนว่าจะเป็นกรงเล็บอินทรีคู่หนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยกรงเล็บของเจ้าฮ่าฮ่าพวกเราฟังสิคนคนนี้บอกว่าเขามีกรงเล็บอินทรีฮ่าฮ่า ท่าทางนี้ไม่ใช่คนแต่เป็นสัตว์ตัวหนึ่งละทหารรับจ้างคนหนึ่งหัวเราะเสียงดังเย้ยหยันลัวอีชัดเจนว่าไม่ได้เห็นเขาที่มาเพียงลำพังอยู่ในสายตาลัวอีฟังแล้วในดวงตาพลันปรากฏประกายเย็นเยียบเขามองคนพวกนั้นแล้วยิ้มออกมาไม่มีใครกล้าพูดกับข้าเช่นนี้มานานแล้วเจ้ากล้าดีทีเดียว ตอนเขาพูดจบไม่ว่าใครก็มองไม่เห็นเงาร่างของเขาเคลื่อนไหวอย่างไรเพียงพริบตาเดียวบุรุษที่เดิมทียืนอยู่ห่างจากพวกเขาประมาณสิบมีก็มาถึงข้างหน้าพวกเขาแล้วอีกทั้งยังคว้าลำคอทหารรับจ้างที่เยาะเย้ยเขาก่อนหน้านี้แล้วยกขึ้นด้วยมือข้างเดียว อยากตายหรือได้ข้าจะสงเคราะห์เจ้าเองเสียงเย็นชาของลัวอีแฝงไปด้วยจิตสังหารเขาบีบลำคอทหารรับจ้างคนนั้นแน่นฝ่ายทหารรับจ้างที่ความจริงแล้วร่างกายแข็งแรงไม่ต่างจากเสือทว่าพอถูกเขาบีบคอกลับไม่อาจหลุดพ้นจากพันธนาการนี้ไปได้ใบหน้าของเขาแดงก่ำหายใจติดขัดก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนจากแดงก่ำเป็นม่วงเข้มเรี่ยวแรงที่ใช้ดิ้นรนก็ลดน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งเสียงกระดูกหักดังขึ้น ทหารรับจ้าง คนนั้นหมดลมหายใจลงทันทีร่างกายอ่อนปวกเปียกก่อนถูกเหวี่ยงลงไปตรงกลางวงของทหารรับจ้างกลุ่มนั้น รวดเร็วเกินไปแล้วความเร็วนี้ทำเอาทหารรับจ้างกลุ่มนั้นประวันพรั่นพรึงตอนที่ศพของทหารรับจ้างคนนั้นถูกเหวี่ยงมาอยู่ตรงหน้าทุกคนพวกเขาจึงถึงได้ค่อยสติกลับมาเจ้าฆ่าเขาหรือนี่ทหารรับจ้างหนึ่งในนั้นตะโกนด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาเงื้อดาบใหญ่ข้างกายขึ้นกระตุ้นปราณแล้วพุ่งไปข้างหน้าพวกเราฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเสียงดุดันของทหารรับจ้างสามถึงสี่สิบคนเต็มไปด้วยจิตสังหารต่อให้ไม่ได้แก้แค้นให้กับสหายที่ตายไปแล้วแต่พวกเขาก็ไม่มีทางปล่อยให้คนคนนี้บังอาจอยู่ต่อหน้าเขาต่อไปได้หากไม่ฆ่าฆ่าอีกฝ่ายเสีย หลังจากนี้ชื่อเสียงทหารรับจ้างของพวกเขาจะเป็นอย่างไรเห็นคนพวกนั้นพุ่งเข้าใส่ลัวอีก็แค่นหัวเราะเสียงหนึ่งสะบัดแขนเสื้อลมรุนแรงสายหนึ่งจู่โจมออกจากฝ่ามือกระแทกใส่ทหารรับจ้างกลุ่มนั้นทันทีฟิวฮูมตึงพลักอากทหารรับจ้างที่พุ่งเข้ามาเหล่านั้นถูกกระแทกจนลอยมือออกไปสถานการณ์เปลี่ยนเป็นสับสนวุ่นวายตอนที่ สามพัน หกร้อยห้าสิบสอง แย่งชิง ตู้ฝานและเว่ยเฟิงที่ตามมายืนมองอยู่ไม่ไกลเห็นทหารรับจ้างพวกนั้นกล้าโยโมโหหลัวอีทั้งยังต่อว่าเขาอีกด้วย จึงอดหัวเราะขึ้นมาไม่ได้ คนพวกนี้ไม่อยากมีชีวิตยืนยาวสินะ ด้วยระดับพลังของหลัวอีคนพวกนี้กล้ายั่วโมโหเขา นี่ไม่เท่ากับหล่นหาที่ตายหรืออย่างไร เห็นพวกเขาแต่ละคนถูกฝ่ามือวายุจู่โจม ตู้ฝานก็เรียกหลัวอีที่อยู่ทางนั้นเสียงหนึ่ง ได้ของแล้วก็ไปนายหญิงรออยู่รู้แล้วหลัวอีตอบพลางเดินไปข้างหน้า เขาเปิดกรงเล็บอินทรีที่อยู่ในห่อผ้าสีดำออกดู แล้วเก็บมันเข้าไปในแหวนห้วงมิติ ตอนหมุนกายจะเดินจากไปนั้นเองทหารรับจ้างคนหนึ่งกุมหน้าอกที่กำลังเจ็บปวด ก่อนจะคว้าดาบแทงใส่เขาอย่างแรงข้าจะฆ่าเจ้า คนคนนั้นตะโกนทว่ายังไม่ทันเข้าใกล้ ตัวเขาก็ถูกฝ่ามือวายุของหลัวอีจู่โจม กระแทกกับต้นไม้อย่างแรงพรวด หลังจากกากเลือดออกมาคำหนึ่งแล้วทหารรับจ้างคนนั้นชักกระตุกอยู่สองสามครั้งสุดท้ายก็หมดลมหายใจไปหลัวอีจ้องมองทหารรับจ้างที่ตายไปคนนั้นด้วยสายตาเย็นชา ก่อนกวาดสายตามองไปยังทหารรับจ้างคนอื่น ยังมีใครอยากตายอีกหรือไม่ข้าจะส่งพวกเจ้าไปอยู่กับพวกเขาให้ พวกข้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ขอคุณชายไว้ชีวิตพวกข้าด้วยทหารรับจ้างหนึ่งในนั้นรีบกล่าวพลางถอยไปข้างหลัง ไสหัวไปหลัวอีตวาดเสียงเย็น ความกดดันจากการต่อสู้มาพร้อมกับเสียงตะโกนอันเย็นชานี้ ทหารรับจ้างพวกนั้น ได้ฟังดังนั้นก็ราวกับได้รับการอภัยโทษล้มลุกคลุกคลานจากไปทันที ตู้ฝานกับเว่ยเฟิงมองเขาคราหนึ่ง บนตัวเจ้ามีกลิ่นเลือด เจ้าทำความสะอาดแล้วค่อยกลับขึ้นเรือเหาะ ตอนนี้นายหญิงได้กลิ่นคาวเลือดแล้วรู้สึกคลื่นไส้ หลัวอีได้ยินดังนั้นก็ชะงักไปเล็กน้อย บนกายเปื้อนเลือดอยู่บ้างจริงๆ ไม่รู้ว่าเปื้อนเพราะตัดกรงเล็บอินทรีก่อนหน้านี้หรือเป็นเลือดของทหารรับจ้างพวกนั้นกันแน่ เขามองไปรอบๆก่อนกล่าวว่าแถวนี้เหมือนจะไม่มีแหล่งน้ำมี ไปทางซ้ายห้าสิบมีน่าจะมีตาน้ำพุเว่ยเฟิงพูดพร้อมรอยยิ้มบอกให้เขาไปทำความสะอาดทางนั้น พวกข้าไม่รอนะ เจ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาแล้วกัน รู้แล้วหลัวอีตอบจากนั้นเดินไปยังทิศทางที่เว่ยเฟิงบอก พบตาน้ำพุขนาดเล็กซ่อนอยู่ในพงหญ้าจริงๆ เขาปลดเสื้อผ้าทำความสะอาดร่างกายง่ายๆทันที บนเรือหอเฟิงจิ๋วมองฟั่นหลินผสมสมุนไพรก่อนรีบพูดว่าเดี๋ยวก่อน ฟั่นหลินมองนางอดถามด้วยความเครียดเกรงไม่ได้ นายหญิงผิดตรงไหนหรือ ต้องรู้ว่าระยะเวลาเพียงครู่เดียวนี้หากเกิดความผิดพลาดขึ้นมา สมุนไพรที่ผสมกันแล้วย่อมเสียหายทั้งหมด และสมุนไพรพวกนี้ในตอนนี้ก็เป็นชุดที่สองแล้ว เห็นเขาเคร่งเครียดเฟิงจิ๋วก็หัวเราะขึ้นมาทันทีมากไป ใส่แค่สองในสามก็พอ อย่าใส่ครั้งเดียว ต้องแบ่งใส่สามครั้ง ขณะใส่ก็บดสมุนไพรข้างในไปด้วยขอรับ เขาถอนหายใจเสียงเบาพอเช็ดเหงื่อที่ซึมออกมาจากหน้าผากแล้ว ก็ผสมสมุนไพรตามที่นางบอกอย่างตั้งใจ นายหญิงหลัวอีกลับมาแล้ว ตู้ฝานเดินมาพร้อมรอยยิ้มเว่ยเฟิงอยู่ข้างๆ อืม เฟิงจิ๋วตอบ เดี๋ยวฟั่นหลินทำโอสถเสร็จแล้วค่อยไป พวกเจ้าไปพักเถอะขอรับ ทั้งสองคนเอ่ยตอบ จากนั้นไปนั่งลงข้างๆ เฟิงจิ๋วเท้าคางมองฟั่นหลินผสมสมุนไพรอยู่ตรงนั้น เขาทำตามขั้นตอนที่นางบอกอย่างสมบูรณ์แบบ สุดท้ายเติมบุปผาน้ำแข็งและน้ำผึ้งเสาวรส แล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆ นางหยิบมาดมดูเม็ดหนึ่ง กลิ่นหอมเจือจางพร้อมกับรสหอมหวานของดอกไม้และน้ำผึ้ง ทำให้นางพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ